พริกใบหงิกใบงอ ใบเหลือง ไม่ติดดอกออกผลแก้ได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยมาบำรุงต้นพริกนะคะ และแก้ปัญหาพริกใบหงิกใบงอ ใบเหลืองใบด่าง ไม่ติดดอกออกผล เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่จะใช้ก็จะมีเปลือกไข่ที่ผ่านการตากแห้งเรียบร้อยแล้ว น้ำส้มควันไม้ และผงชูรส เปลือกไข่เราไม่ต้องตำก็ได้นะคะ เราเอามือบีบๆให้มันแตกออกละเอียดนะคะ เพื่อให้มีขนาดเล็กลงเราก็ขยำขยำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความเร่งด่วนเนาะ เปลือกไข่อุดมไปด้วยแคลเซียม ไนโตรเจน และแมกนีเซียม ทำให้พืชผักแข็งแรง ใบเขียว และยังช่วยเร่งดอกเร่งผล ละเอียดแบบนี้พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ นี่คือพริกที่เราปลูกในกระถางแล้วก็ในถุงนะคะ ก็จะโรยต้นละ1กำมือนะคะ เปลือกไข่ยังสามารถช่วยป้องกันแล้วก็กำจัดหอยทากได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยมันก็จะไปบาดตัวหอยทาก หอยทากก็จะไม่ชอบนะคะ นี่คือตะไคร้ที่เราปลูกในถุงเนี่ยติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียวงามเลยใบยาวเฟื้อยเลย ขั้นตอนต่อไปใช้น้ำเปล่า4 ลิตร ใส่ผงชูรส1ช้อนแกง แล้วก็คนละลายให้เข้ากัน นำไปราดรด ในผงชูรสมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ทำให้พืชเจริญงอกงาม ใบสวย แข็งแรง เขียวนาน และยังมีกรดอะมิโน ช่วยเร่งดอกเร่งผลได้อีกด้วย สุดท้ายเราจะฉีดพ่นเพื่อป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงด้วยน้ำส้มควันไม้ น้ำประมาณ1 ลิตร ใส่น้ำส้มควันไม้ประมาณครึ่งช้อนแกง นำไปฉีดพ่นทางใบทุกๆ 3-5 วัน นอกจากจะช่วยกำจัดเพลี้ยหนอนแมลงแล้ว ยังช่วยป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราได้อีกด้วย สูตรนี้เป็นสูตรบำรุงต้นพริก แก้พริกใบหงิกใบงอ ใบเหลือง ให้กลับมาเขียวงาม แข็งแรง และเร่งดอกเร่งผล ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ